เมื่อกองไฟได้ถูกก่อขึ้น สารคดีถ่วงโลกลึกๆของเราจะพามาตั้งแคมป์ หนองปลาแขยงนะครับ หนองปลาแขยง ตั้งอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งของอำเภอกบินทร์บุรี เรามาตามล่าหาความจริงครับ ปกติธรรมดาเคยมีข่าวออกมาว่าสถานที่แห่งนี้มีจระเข้ ว่ายน้ำกันอยู่เป็นฝูง วันนี้เราเลยอยากรู้ เราก็เลยมานอนค้างอ้างแรมอยู่ที่นี่ จริงๆแล้วเรามาทำงานครับ ถามว่าเงินเช่าโรงแรมเรามีไหม มีครับ โรงแรมค่าโรงแรมจะ 4 บาท แต่เรามี3บาท50 ซึ่งเราก็มีนะครับ ตังค์ไม่ใช่ว่าเราไม่มี เราก็เลย ประหยัดนะครับ ก็เลยมากางเต็นท์นอนกันอยู่ข้าง หนองปลาแขยง ซึ่งอีกอย่างหนึ่งเราก็จะมาพิสูจน์ด้วยว่า มีจระเข้จริงๆหรือเปล่า